หลวงปู่บุตรดาปัญญาทโล ผมพูดไปเมื่อกลางวันแล้ว ตอนนี้หลวงปู่บุตรดาท่านอายุมากแล้วนะครับ นะอายุมากแล้วเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่โสฬส แล้วก็เคยเจอกับหลวงปู่ทวน หลวงปู่ทวนองค์นี้นะครับท่านรู้ไหม มาคาดกับผมเนี่ย2 ครั้ง3 ครั้งไม่มีโอกาสได้เจอหลวงปู่ทวนนะผมอยากเจอหลวงปู่ทวนมากเลยนะ อยากเจอมากแต่คาดกันเพราะว่านักสร้างเนี่ยเขาติดต่อมาแล้วตอนนั้นเนี่ยติดต่อมาครั้งหนึ่งผมกำลังจะไปปรากฏว่าติดงานอีกครั้งหนึ่งกำลังจะไปปรากฏว่าผมมีอาการป่วยไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปฮะ2 ครั้งไม่ได้เจอท่าน พอกำลังนัดจะไป ท่านละสังขารก่อนฮะ หลวงปู่ทวนองค์นี้เก่งมาก หลวงปู่ทวนเนี่ยเก่งถ้ายังอยู่นะฮะอายุท่าน100 กว่าปีถ้ายังอยู่ปัจจุบันท่านเชื่อไหม องค์นี้จะเป็นอันดับต้นๆเลย นะอันดับต้นๆเลยเพราะว่าท่านเก่งครบเลยหลวงปู่ทวนเนี่ย นะเป็นพระนักเทศนะเทศธรรมชาติด้วยนะเทศแบบบ้านๆนะเป็นพระนักเทศเป็นเกจิเป็นพระนักพัฒนา ครบเลยหลวงปู่ทวนเนี่ย นี่ท่านนะท่านลานะ ละสังขารไปก่อนถ้าไม่ละสังขารองค์นี้น่าสนใจแต่ก็ยังมีโอกาสถ้าท่านอยากจะบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ทวนนะฮะ นะอยากบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ทวนก็ลองหาดูนะครับนะวัตถุมงคลหลวงปู่ทวนหลวงปู่ทวนเนี่ยไปเจอกับนะไปเจอกับหลวงปู่บุตรดา เชื่อไหม เหมือนระลึกอะ เราเป็นพี่น้องกัน เรามันเป็นพี่น้องกันกลายเป็นว่าเหมือนเจอญาติอะ ท่านเจอกันเนี่ยท่านบอกว่าเราคือพี่น้องกันนะฮะนั้นสององค์นี้นะนับถือกันเป็นลูกพี่ลูกน้องเลยว่าเจอกันนะก็บอกว่าอดีตชาติเป็นพี่น้องกันนะ หลวงปู่ทวนแล้วก็หลวงปู่บุตรดา นะครับหลวงปู่บุตรดาวัดป่าใต้เนี่ยท่านยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่โสฬส หลวงปู่โสฬสนะครับก็โตมาพร้อมกัน กับหลวงปู่บุตรดา หลวงปู่โสฬสนะครับมีแม่ เกิดขึ้นมามีแม่ หลวงปู่บุตรดาเกิดขึ้นมาแม่เสียฮะ แม่เสียเลยนะต้องมาดูดนมแม่ของหลวงปู่โสฬสก็โตมาพร้อมกัน พอโตมาพร้อมกันนะก็เรียนมานะครับแล้วก็อยู่ในละแวกโคกอู่ทองเหมือนกัน แล้วบั้นปลายชีวิตก็มาอยู่ในเพศบรรพชิตเหมือนกันนะฮะ ผมยังคุยกับนะหลวงปู่เลยบอกว่าหลวงปู่รู้จักกับ นะหลวงปู่โสฬสเป็นอย่างดีฮะท่านบอกโอสนิทรู้จักกันดีนะหลวงปู่โสฬสที่บวชเพราะอกหักท่านบอกอย่างนั้นฮะ นะผิดหวัง <laughs> ก็เลยบวชไม่สึกนะครับเนี่ยนะอันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้หรอกนะเพื่อนกันเท่านั้นนะถึงจะรู้ฮะอันเนี้ยเขาเป็นเพื่อนกันนะหลวงปู่โสฬสกับหลวงปู่บุตรดาเนี่ยเพื่อนกันผมยังบอกหลวงปู่บุตรดาเลยว่านี่ความลับเลยนะหลวงปู่นะตรงนี้เป็นความลับที่ไม่ได้เปิดเผยมาก่อนไม่มีใครรู้นะนี่ฮะนี่เป็นความลับของหลวงปู่โสฬสนะครับหลวงปู่โสฬสปัจจุบันก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ นะถึงท่านจะละสังขารไปแล้วคนก็จะไม่หาวัตถุมงคลของท่านเหรียญทองคำเนี่ยเคยดีดราคาซื้อขายกันที่1 ล้านบาทฮะ ของหลวงปู่โสฬสนะ แล้ววัตถุมงคลหลวงปู่โสฬสตอนนี้ขยับหมดเลย ไม่ต่างอะไรกับหลวงปู่หมุนเพราะเขาบอกว่ามีสายหลวงปู่หมุนเนี่ยมาเล่นสายของหลวง ปู่โสฬสด้วยนะครับคือคนที่เล่นพระเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องเล่นพระเก่ามาก เล่นพระกลางเก่ากลางใหม่พระที่มีกระแสเขาก็อยู่ได้ฮะ เขาซื้อมา10,000เขาขาย 30,000 ซื้อมา 20,000 ขาย 50,000 อะไรแบบเนี้ยนะครับเขาก็อยู่ของเขาได้นะฮะนะหรือซื้อมาบางทีเขายกล็อตเลยนะ ซื้อกันเป็นร้อยองค์อ่ะ นะครับนี่คือที่เขาอยู่กันแบบเนี้ยนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย ของหลวงปู่หมุนเองเนี่ยนะราคาเนี่ยนะครับบางพิมพ์มันค่อนข้างสูงแล้วก็หาเปลี่ยนหาจับลำบาก ก็เลยนะหันมาหลวงปู่โสฬสเขาก็ยังมาหันมาซื้อขายหลวงปู่โสฬสกันนะฮะตอนเนี้ย แล้วเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับหลวงปู่บุตรดาฮะน่าสนใจทีเดียว
ไปลงก่อนไปลงก่อน
ก็เทียบ ร่วม
เข้าลมก่อนนะเข้าลมก่อนเข้าลม ให้พักหายใจก่อน เฮ้ยให้ไปเอาธูปไม่เอาเทียนอ่ะ เอาธูป เฮ้ย จะละลายวันนี้
ผมดกพวกอะไร
ปูบักม่วงยังงามเลย
เบิ่งงามงามงามเลย
คอยสิรักไปกิน
แล้วตีตาย
<laughs>
เมื่อวานผม เล่นไปลูกนึงแล้ว
หลวงปู่ปลูกเองมั่งไหมหลวงปู่ มะม่วง
เอ๊ะ
หลวงปู่ปลูกเองด้วยหรือเปล่าฮะ
พระตะกินตัวปลูกไว้
อ๋อ
ถึงตะกิน ก็ปลูกกันละมั่งกัน
มันดกมากเลยหลวงปู่นะออกลูกเต็มเลย
แต่มันยังไม่แก่
แก่แล้ว
เหรอด้านนู้นแก่แล้วเหรอ
บางลูกก็แก่แล้ว
มาก
เจริญเจริญเจริญ
ของพี่น้อยวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายหลวงปู่ตอนอยู่ในโบสถ์แบบดีๆหน่อยเนาะ ถ่ายเดี่ยวอย่างเงี้ยเผื่อ ใครอยากจะเอารูปไป
ที่14ไม่รู้เขาจะให้เข้าเมืองเขา
แกะ ปลุกเสกอะไรก็
ไปไหว้
ชัดๆเก็บไว้เยอะ
ใช่ เอา ร้อนๆนี่ไม่ต้อง หายใจไม่ออก
ๆต้องเอาพัดมานะครับ
คนรวยคนรวยเถอะทำให้แป๊บเดียวท่านจุด
ธูปอย่างเดียวคนจน
ในงานเลี้ยงงานเลี้ยงคนรวยนะ
แต่งานแต่งคนจนใช่ไหม
มา
ปู่พ่อผมดกปกไหล
ฮะ
พ่อผมดกปกไหล
ท่านได้
มาแล้วนี่อยู่หลังปู่นี่
เบื่อปกไหล
อยู่หลังปู่นี่
ท่านได้แต่ใดมา
ท่านหลวงปู่คนตั้งให้
แค่ไหนเลย
เห็น ปู่อยู่หลังปู่นี่
แค่หรือว่ายัง
ยังกำลังครับ
เพลงพอดีแล้วครับ
จุดก่อนหลวงพ่อหลวงปู่
หลวงปู่จุด
ปู่จุดแล้วก็หลวงปู่ไปฉันเพล
ครับ
ไหนใครเปิดไมค์